สวัสดีค่ะ
ជំ រាបសួរ
วันนี้วันที่ แปด เดือน เก้า เป็นฤกษ์งามยามดีที่เขาเปิดร้านข้าวแกง
ร้าน Number One ข้าวแกงนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ บริการส่งฟรีทั่วปอยเปตค่ะ Number One ข้าวแกงอะค่ะ มีข้าวแกงมากกว่า สามสิบ รายการค่ะ ต่อวันเลยค่ะ ก็คือที่เห็นอยู่เนี้ย ถ้าสมมติว่ามันหมดแล้วเขาก็ทำใหม่มาเติมเติมเติม เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ค่ะ ตามสโลแกนของร้านนะคะ คือปรุงสุกใหม่ อร่อย สะอาด รสชาติถูกใจค่ะ อุ๊ย ใครคิดสโลแกนของร้านนะ ดีๆค่ะ อา อาหารที่นี่ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นแกงทั่วไปก็ ห้าสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ สี่สิบ บาทคือเมนูนี้ค่ะ ที่เขาเป็น เป็นต้มๆตุ๋นๆเนี่ยค่ะ มีทุกวันค่ะ นี่ถ้วยละ สี่สิบ บาทค่ะ
วันนี้ค่ะเกดกับพี่ตุ๊กตาก็มาเป็น เอ็ม ซีของที่นี่
แล้ววันนี้เราแจก voucher แจก voucher อันนี้นะคะ ทานครบ หนึ่งร้อย บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย ฝั่งโน้นมารับ voucher ได้นะคะ ได้ voucher ฟรีนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อท่านทาน หนึ่งร้อย บาท วันนี้ข้าวแกงไทยมาแล้วนะคะ เปิดอยู่หน้าแกรนด์ไดมอนด์เก่านะคะ หน้าด่านเลยค่ะใกล้ๆ
โครงการเดอะแกรนด์
อ่าทั้งทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่า The Grand Mini Outlet มีร้านอาหารมากมายนะคะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย เชฟฝีมือระดับพระกาฬเลยนะคะ เป็นเชฟคนไทย สโลแกนของร้านนี้นะคะ Number one ข้าวแกงปรุงสุกใหม่ อร่อยสะอาด รสชาติถูกใจ มีบริการส่งทั่วปอยเปตเลยนะคะ ช่วงนี้ สามสิบ กว่าเมนูทุกวันนะคะแถมยังมีเมนูพรีเมียม
ค่ะ
เมนูประจำ
สวัสดีค่ะ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากร้าน Number One ข้าวแกงที่โครงการ The Grand Mini Outlet นะคะ หน้าแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้ค่ะ วันนี้ร้านข้าวแกงเปิดใหม่ค่ะ ชิมแล้วอร่อยค่ะ น้ำพริกกะปิอร่อยมาก ลูกค้าทุกคนจะได้รับน้ำพริกกะปินะคะ ตัดว่าเด็ดค่ะ
ค่ะก่อนเข้าทำงานนะคะ ถือติดไม้ติดมือไปนะคะ คนละกล่องสองกล่องนะคะ เมนูของเรามีเยอะมากมายให้เลือก ชอบแบบรสจืดเรามีชอบแบบรสเด็ดรสเผ็ดจัดจ้านแล้วก็มีเหมือนกันนะคะ เรามีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ บาทเองนะคะ คุณลูกค้า ก่อนเข้าไปทำงานกันหรือว่าก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวข้างในนะคะ แวะกันตรงนี้ก่อนนะคะ หาอะไรรองท้องกันสักนิดหนึ่งนะคะ อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ถูกต้องไหมคะ
อันเนี้ยตัวปลอมอันเนี้ยตัวจริง
ต้องค่ะ อ่าถ้าสมมุติว่าไม่มีเวลาพลาดในการซื้อหน้าร้านนะคะ
อันเนี้ย
เรามี Delivery ส่งท่านถึงตึกทุกตึกเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
Number one ข้าวแกงนะคะ เรามี Delivery เสียตังค์ไหมคะพี่เล ค่า Delivery
Delivery ไม่เสียตังค่ะส่งฟรีค่ะเปิดโปรโมชั่นให้เลยนะคะวันนี้
และขั้นต่ำมีไหมคะ อ่าขั้นต่ำมีไหม ค่ะ
เพราะว่าเปิดร้านวันนี้เราไม่คิดค่าส่งเลยค่ะ ส่งฟรีเลยนะคะ
ค่ะ เลิศส่งฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้าผ่านไปผ่านมานะคะ
เดี๋ยวมาแวะรับ gift voucher นะคะ เลิกงานมาหรือว่ายังไงแวะทานข้าวก่อนได้นะคะทำงานมาเหนื่อยๆหรือเปล่า
ค่ะ เราไปไหนกันอ่ะ
หรือถ้าไม่มี gift voucher นะคะ แค่เช็คอินที่ร้าน เปิดเป็นสาธารณะ แชร์เพจของที่ร้าน หรือไม่ก็ add friend นะคะ
ร้าน Number One ข้าวแกงอะค่ะ อยู่ในโครงการ The Grand Mini Outlet ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือโครงการ The Grand Mini Outlet ค่ะ อยู่หน้า Grand Diamond City ค่ะ ตรงนี้คือหน้าด่านปอยเปตค่ะ เมื่อคุณข้ามด่านมาแล้ว จอบฝั่งปอยเปตเสร็จแล้ว เดินตรงมาค่ะ ขวามือนี่คือโครงการ The Grand Mini Outlet ค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้คือโครงการ The Grand Mini Outlet ค่ะ อยู่หน้า Grand Diamond City ค่ะ ทางนู้นนะคะ เป็นวงเวียนปอยเปตค่ะ
เดี๋ยวเกดจะพาเดินเข้าประตูไปดูนะคะ ประตูเขามีสองฝั่งนะคะ มีประตูตรงนี้มีประตู แล้วก็ประตูหนึ่งตรงที่คำว่า The Grand นะคะ ร้านอยู่ตรงโน้นค่ะ ที่มีช่อดอกไม้ อุ้ยคนเยอะหน่อยนะคะ ก็คือ อ่า ถ่ายได้แค่นี้นะ น้ำพริกกะปินี้ตักฟรีนะคะทุกคน แล้วก็มีผักด้วยค่ะ ผักก็ฟรีค่ะ คือที่ส่งก็ส่งดูสิคะนน เดลิเวอรี่ เยอะมาก ไม่ทันแล้วอ่ะ ขายดีมากค่ะ นี่ค่ะ พนักงานส่งก็ส่งกันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ได้หยุดเลยจริงๆ ให้ดูนี่ของออกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ นี่รอพนักงานมาเอาไปส่งค่ะ ปรุงสุกใหม่อร่อยสะอาดรสชาติถูกใจ
อ่า สโลแกนของร้าน Number One ข้าว
ขอมา ใกล้ๆนิดนึง Get Get ค่ะ อยู่ยังไงในปอยเปตนี่คือ
ตุ๊กตาค่ะ แอดมินตุ๊กตาโซนสามเบียร์ซิตี้ปอยเปตโซนสามค่ะ
คือมาจนจะเลิกงานแล้วยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ขายดีมากเลยค่ะวันนี้ เปิดร้านวันแรกคนแบบมุงมากเลย
ใช่
มุงแบบเยอะมากเยอะจริงๆ
ยอดสั่งออนไลน์ ยอดสั่ง Delivery เยอะมากนะคะส่ง
ตักกันมือเป็นระวิงเลยอ่ะ
ส่งไม่ทันเลย ตอนนี้เราต้องรับพนักงานส่งเพิ่มอีกแล้วนะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยช่วงนี้นะคะ บริการส่งฟรีทั่วปอยเปตเลยข้าวแกงนะคะ
เมื่อกี้อะค่ะที่เกดพาเข้าไปดูอะ
Grand Mini
ก็คือลูกค้าเขาเยอะก็เลยไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
หน้าด่านของเราคุณลูกค้าขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาอุดหนุน
ตอนนี้ลูกค้าก็ซา เอาไม่ซาเลยค่ะ เอาอย่างนี้ละกัน เกดจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่า
ของเรานะคะ มีร้านอาหารคุณภาพ
ข้างในนี้ มีร้านอะไรบ้าง เพราะว่า
ดีๆมากมาย
มาถ่ายโซนที่ลูกค้านั่งไม่ได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวแกง
ลูกค้าท้องเต็ม
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารโจ๊กต่างๆ
ขายดีมาก ขายดีทุกร้านเลย
แล้วก็
โดยเฉพาะร้านข้าวแกงอะ
ชาบูนะคะรวมไปถึงร้านเครื่องสำอางด้วยแล้วก็คาเฟ่
ลูกค้าเต็มอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะก็จะถ่ายภาพรวมไม่ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเกดจะพาเดินดูแล้วกันว่าในนี้มีร้านขายอะไรบ้าง
คุณลูกค้าสามารถ เลือกรับประทานอาหาร
ร้านแรกก็เป็นแกรนพิซซ่าค่ะเบอร์เกอร์นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ แกรนนูดเดิล อันนี้เป็นร้านขนมจีนนี่ เป็นขนมจีนค่ะ มีลูกชิ้นทอดค่ะ อันนี้คือดาวโภชนาค่ะ ขายเดี๋ยวนะเกดแอบดูเขาก่อนนะว่าเขาขายอะไรบ้างอ๋อมีโจ๊ก ไข่โจ๊กทุกอย่างเลยเกดจำได้ว่าอ่าเจ้าของร้านเคยเม้นไปบอกเกดว่าร้านเขาเปิดตีห้านะ ร้านเนี้ยค่ะ มีโจ๊กมีอืม ข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่มั้งคะเนี่ย ค่ะ มาเราไปร้านอื่นต่ออ๋อเราไปร้านถัดไปค่ะก็คือร้านข้าวแกงของเรา ขายดีมากค่ะบอกเลย มีลูกค้าอยู่ตลอดเวลา โอ้ยมันสะท้อนกระจกมองไม่เห็นเลย เมื่อเช้าอะค่ะให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม แล้วอาหารบางอย่างก็หมดไปแล้วแล้วเราก็ทำอย่างอื่นมาเพิ่ม ให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะนี่ แล้วเกดอะจองไว้แล้วนี่ แกงไตปลา จองใส่ถุง อยากกินไข่พะโล้ด้วยอ่ะ มาสมัคร น้ำพริกกะปินี่คือตักฟรีเลยนะคะ นี่น้ำปลาพริกน่ากินมากสดใหม่มากเลยค่ะเขาก็มีผักวางให้อันนี้คือ ฟรีน้ำพริกกะปิเนี่ยค่ะเขาก็มีผัก วางไว้ ติดกับร้านข้าวแกงอะค่ะก็จะเป็นร้านนี้ After Moon บิงซูค่ะวอฟเฟิล แล้วก็มีมารุชาอ๋อตรงนี้ไม่มีลูกค้าทานให้ นี่ค่ะมารุชาแล้วก็ ด้านข้างนู้นเป็นไซโคพรีเมียมค่ะ มีร้านถัดไปอีกนะคะต้องออกมาข้างนอกก่อน ร้านถัดไปก็จะมี ริมโน้นเลยค่ะคือ อ่า Beauty Buffet ค่ะเป็นร้านเครื่องสำอางค่ะปะ เราก็ไปทุกร้านแล้วแหละเราเห็นทุกร้านแล้ว เรากลับไปที่ตั้งของเราดีกว่า
เมนูทุกเมนูนะคะรังสรรค์จากอาหารรสมืออร่อยๆนะคะ Where you come from? Japan.
Japan อ๋อ
Japan.
อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงคือเห็นเขาเดินผ่านไปหลายทีแล้วเขาถือผลไม้กันคนละถุงคนละถุงอีฉันก็ต้องไปตามรอยค่ะ เกดก็จะเดินผ่านร้านคาเฟ่อเมซอน ร้านนนนี่นั่น เว้ยถ้าจะต่อคิวนานมีคนล้อมร้านไว้ขนาดนี้
ถ้าไม่มีเวลามาเราไปส่งให้ อ่า เราไปส่งให้บริการได้ทุกอย่างนะคะ อร่อยอร่อยเลย
เกดก็จะปิดคลิปแล้วค่ะเพราะว่างานก็เสร็จแล้วแต่ว่าคือจริงๆแล้วคำถามที่มีคนถามเกดมาบ่อยที่สุดคือ ด่านปิดกี่โมง เปิดกี่โมง คือเกดพูดในคลิปบ่อยมาก เกดถ่ายคลิปหน้าด่านบ่อยมากเลยนะคะ
ที่เดอะแกนได้นะคะ
ด่านปอยเปตนะคะเปิดหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
แต่งตัวน่ารักมากเลยค่ะคุณลูกค้าเท่สุด
ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันหยุดราชการ เพราะว่าด่านเขาอะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ข้าวต้นที่สี่สิบบาทนะคะข้าวแกง
จันทร์ถึงอาทิตย์ ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
บา ยซีได้
Number One ข้าวแกง ปรุงสุกใหม่ อร่อย สะอาด รสชาติถูกใจ
เย้วันนี้นะคะ แวะมาชิมกันได้นะคะ ซื้อข้าวแกงเสร็จแล้วเนี่ย แถมน้ำพริกกะปิกับผักด้วยนะ
อ๋อใช่ผักสดอร่อยน้ำพริกกะปิก็อร่อยมากเลยค่ะ
อ่า ใช่ ค่ะวันนี้ตุ๊กตานับเมนูของเขาทั้งหมดเนี่ยสามสิบสี่เมนูเลย
เยอะมาก
ไม่ใช่สามสิบ ด้วย มากกว่า สามสิบ แล้วตอนเนี้ย แล้วเขาทำใหม่สดตลอด ปรุงใหม่ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ข้าวแกงเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อกลับบ้านได้นะคะ แถมน้ำพริกกะปิอีกต่างหาก อ่า คุ้มมาก เป็นตุ๊กตาตุ๊กตาตะกี้หยิบผักเยอะมาก
มาร้านนี้หรือเปล่าคะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ ประตูประตูมีสองทางนะคะ ด้านนู้นแล้วก็ด้านนี้นะคะ เข้าไปเดินเล่นได้นะคะ เดินทางซ้ายทะลุถึงขวาได้นะคะ มีมากมายสตาร์ทที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ราคาแตะต้องได้ ราคามิตรภาพ อ่า เปล่า พี่เขาบอกมารอเพื่อน
ไม่เป็นไรค่ะแค่มายืนหน้าร้านเราเราก็ดีใจแล้วค่ะ
แค่แวะมามาเหล่ก็ดีใจแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ อ่าข้าวแกงมีให้เลือกมากมายตอนนี้เลยนะคะ อาหารเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะมีพลังสู้ต่อไปในชีวิตนะคะ ขอให้ทานข้าวกันให้อร่อย <laughs> เกี่ยวไหม เกี่ยวนะโอเค
เกี่ยวค่ะเกี่ยว
สวัสดีค่ะ ทานข้าวหรือยังคะ ยิ้มยิ้มยิ้ม
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
ถ้าไม่มีเพื่อนกินรับกินให้
ถ้าไม่มีเพื่อนกินชวนเราสองคนไปกินข้าวด้วยนะคะ
ใช่ ไปทานข้าวกันค่ะ
กินไม่จุหรอกกินไม่จุ
กินไม่จุ เรียบเรียบสัว